สวัสดีค่ะ คนบ้าเที่ยวทุกคน ตอนนี้นะคะ นัดอยู่ที่ประเทศจีนไปเที่ยวสี่ดรุณีกับปี้เผิงโก้ เย้ ช่วยช่วยช่วย เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปยังสี่ดารุณีกับปี้พังโก นะคะทุกคน ตอนนี้คนขับรถมารับเราแล้วนะคะ คุณพี่ไบรอันได้มารับเราแล้วนะคะ คุณพี่ไบรอันดูแลดีมาก ดูแลดีตั้งแต่อยู่ประเทศไทยเลยทุกคน นัดเดินทางไปเนี่ยทั้งหมด 3 วัน 2 คืนกับพี่ไบรอันนะ ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 14,000 บาท ไปกัน 5 คนนะคะทุกคน รวมน้ำมันรวมทุกอย่างแล้ว 14,000 ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวขุนเขาสี่ดารุณีกับคุณพี่ไบรอันกันนะคะ
ได้
นี่ อยู่บนรถแล้วทุกคน รถค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นั่งสบายเลยอะนัดนั่งอยู่หลังสุดนะทุกคน แต่แบบว่ายืดขาได้แบบได้เยอะ ได้เยอะเลยทุกคนดีมาก การเดินทางไปสี่ดารุณีเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ จากเฉิงตู ป่ะ เดี๋ยวระหว่างทางพี่เขาจะพาเราไปกินข้าวจุดชมวิวต่างๆ ถ่ายรูปก่อนไปถึงเข้าโรงแรม เดี๋ยวเราไปเที่ยวกับพี่ไบรอันกัน เย้ มี Starbucks ที่จุดแวะพักรถด้วย มี Burger King ด้วย ใครที่คิดว่าตัวเองกินยาก ไม่ยากนะคะ มีของกินเยอะไปหมดเลย อันนี้คือระหว่างทางไปสี่ดารุณี ห้องน้ำโอเคนะคะ จุดพักรถห้องน้ำถือว่าดี มันมีทั้งส้วมซึมแล้วก็ส้วมโถ นะคะทุกคน ยังดีอยู่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทุกห้องน้ำเลยว่าทุกคนเข้าได้จริงหรือเปล่า แต่ที่นี่ดีค่ะ มาถึงไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรทุกคนคือ คุณลุงไบอันพามาทุกคนมันเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งระหว่างทางขึ้นเขาคือสวยมาก ตอนนี้คือสวยแล้วนะคะ แบบมีหมอกปกคลุมภูเขาธรรมชาติสวยแล้วค่ะทุกคน จะรอดไหม ไส้กรอกอร่อยไหม จริงเหรอพอกินได้ค่ะ ร้อยอะ ตอนนี้นะคะเดินทางมาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วทุกคนจากเฉิงตู ไปทานข้าวกลางวันกันค่ะทุกคน มากินข้าวกันค่ะทุกคน นัดสั่งเป็น ไข่ผัดมะเขือเทศ เห็ดอร่อยเลยทุกคน นี่ลุงบริการดีไหมทุกคน ดูดิ และตอนนี้นะคะทุกคนนะเดินทางมาถึง4ดารุณีแล้ว เย้ เป็น 4 ชั่วโมงนะคะ ที่นัทรู้สึกว่ามันไม่ได้ทุลักทุเลใดๆในการเดินทางมาเลยนะคะ แล้วก็ที่เขาบอกต้องดูดออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยนัทก็ยังไม่ได้ทำเลย แต่อาจจะมีแบบ มึนบ้างแบบเล็ก แต่เล็กมากเท่ากับ 0.00% 0.01% เลยนัทไม่รู้สึกมึนใดๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็โรงแรมสินชายูยิ่ง เรามาอยู่ที่โรงแรมดีนะทุกคน อาจจะพูดชื่อผิด อาจจะผิดชื่อพูดนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นชื่อโรงแรมให้ โรงแรมสวยมากและโรงแรมนะคะทุกคน เห็นวิวของภูเขาสี่ดารุณีสี่พี่น้องสาวสวยเลยทุกคน โรงแรมแบบดีแบบดีมาก สวยแบบสวยมากแล้ววันนี้นะคะ ฟ้าเปิดทุกคนคือแบบฟ้ามันเปิดเราเห็นแบบเห็นยอดเขาที่เป็นหิมะ สวยเลยทุกคนสวยแบบสวยมากๆ โรงแรมห้องใหญ่มากเดี๋ยวนัทจะพาไปดูโรงแรมกันนะคะทุกคน นัทบอกแผนก่อนว่าทริปนี้เนี่ยนัทจะไปสี่ดารุณีกับปี้เผิงโกนะคะ ทุกคนนัดมาทั้งหมด 3 วัน 2 คืน นัทจะนอนอยู่ที่เนี่ย1คืน วันแรกเนี่ยนัทไม่ทำอะไรเลย เพราะว่านัทอะซื้อโรงแรมสวยมากๆ แล้วก็มีราคาแบบ แพงนิดหน่อยนัทก็เลยจะแบบ spend time ในโรงแรมไปเลยก็คือเดี๋ยวเขาจะมีอาหารเย็นให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็นั่นแหละป่ะเดี๋ยวพาไปชมวิวสี่ดารุณีกัน เอาจริงๆ นัทรู้สึกว่ามันคล้ายๆเซอร์แมทในความคิดของนัทนะภูเขาคล้ายๆเซอร์แมทสวยจริงค่ะ ใครมาจีนมานะ ที่นี่สี่ดารุณีเริ่มเลย รีวิวโรงแรมกันทุกคนสวยมาก นี่ห้องจากห้องเนี่ยเห็นสี่ดารุณีชัดแจ๋วเลยนี่ สองด้วย นี่เป็นไงล่ะ นี่ ผ้าม่านเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียง แต่รู้สึกว่าต้องสั่งเป็นภาษาจีนนะ นี่ อัตโนมัติเด้อ อัตโนมัติเด้อ ที่นี่นะทุกคนมีเครื่องฟอกอากาศด้วย อันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศ ส่วนอันนี้ ออกซิเจนทุกคนนี่ มีใส่ออกซิเจนให้จริงๆจังๆเลย เพราะว่าขึ้นมาข้างบนเนาะมันสูงมาก แล้วก็ น้ำเนี่ย โวสนะทุกคนน้ำแร่จากนอร์เวย์ แล้วก็พวกของใช้ต่างๆในห้องน้ำเนี่ยทุกคน เป็นของล็อกซิทานนะ ฝรั่งเศสโพรวองซ์นะ และห้องน้ำนะ เปิดอัตโนมัติ เป็นแบบญี่ปุ่นยี่ใจทุกคน มีปุ่มกดแบบญี่ปุ่นเลย ปุ่มชำระล้าง อุ่นด้วย ทุกคนนี่เรามาทานอาหารเย็นกันนะคะ ที่นี่นะเขาจะมีดินเนอร์ให้ด้วยเป็นเนื้อจามารี จามารีมันเหมือนเป็นวัวใช่ไหมสายพันธุ์หนึ่งของประเทศจีนเนาะ เป็นชาบูเนื้อจามารี หรูหราหมาเห่ามากเลยทุกคน ไปกินข้าวในโรงแรมกันค่ะ
น่ากินจังเลย
เนื้อจามารี โอเคทุกคน มากินชาบูจามารีกันนะ จามารีจ้า จามารีจ้า จามารี จามารีจ้า อันนี้นะคะทุกคนเป็นซุปวัวค่ะ ซุปวัว ชิม ใส่ๆนะ
น้ำหอมดิ
ตรงมองละไม่เฮาคือตรงมองละไม่เฮาคือโอ้ละไม่เฮาไม่เฮาอร่อยคือไม่เฮาอร่อยคือไม่เฮาอร่อยคือเนื้อจามารีเหมือนเนื้อทั่วไป มันเหมือนเนื้อวัวเลยทุกคน ที่ไม่เหนียว ไม่มีกลิ่น ไม่เหมือน ไม่มีอะไรเลยอะ เนื้อจามารีคือเนื้อทุกคน เหมือนเรากินเนื้อนะจ๊ะ เนื้อวัวปกติแต่จ้ะทุกคนอย่าตื่นเต้น อย่ากลัวไป มันปกติจ้า ไม่เหม็นสาบ ไม่น่ากลัว ไม่อะไรทั้งสิ้น ทานได้เลย ตรงเมืองละเมลคือ ปวดหัวคลื่นไส้ Good morning. Good morning day 2ที่สี่ดารุณีจ้าทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ8โมง นะคะทุกคนนะจะมาทานข้าวเช้ากัน ข้าวเช้ามีให้เลือก2 option นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวกับ feel ข้าวต้มกุ้ย บรรยากาศดีมากเลยเช้านี้ไป หาน้องสาวสวย4คนกันดีกว่า สี่ดารุณี1สี่ดารุณี2สี่ดารุณี3สี่ดารุณี4ข้าวเช้าวันนี้สั่งเป็นข้าวต้มค่ะทุกคน ข้าวต้มข้าวใจ หน้าตาน่ากินดีนะ มีเป็นแบบ feel ข้าวต้มกุย8ช่อง ชอบ มีมันฝรั่งด้วย กินนมดีกว่าทุกคน กินนมกับวิวภูเขา ตอนนี้นะทุกคนนะกำลังจะขึ้นบัส ไปไหนไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้เลยว่าตอนนี้จะไปไหนนะทุกคน ไปไหน
เข้าไปสี่ดารุณีจุดแรก
สีดารุณีจุดแรก สีดารุณีอ่ะไปได้6จุด ตอนนี้จะไปจุดแรกนะคะทุกคน ตามไปเลย รถบัสมาแล้ว จุดแรกนะคะที่รถบัสพานัดมานะคะทุกคนที่นี่ก็คือความสูงที่ 3,480 เมตรทุกคน ข้างหลังเนี่ยเป็นเทือกเขาแห่งสีดารุณีสวยมากใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะคะทุกคนในสีดารุณีนะทุกคนจะมีทั้งหมด 6 จุดเด่นๆนะคะ ให้เราได้เข้าไปเยี่ยมชมพักแวะถ่ายรูปนะคะ อันนี้คือ 3840 เมตรค่ะ ไปดูวิวบรรยากาศกัน จุดข้างล่างนะทุกคนก็จะถ่ายสวยดีแต่ว่า ใครถ้าอยากมาถ่ายรูปมันจะแบบว่าติดคนเยอะเนาะแนะนำให้เนี่ยเดินตามไหล่เขาขึ้นไปนิดนึงข้างบนเนี้ยจะไม่ค่อยติดคนนะคะทุกคนปะเดี๋ยวจะเดินขึ้นไหล่เขานิดนึงเพื่อไปถ่ายรูป ภูเขาที่ไม่ค่อยติดคนตามมาค่ะทุกคน I believe I can fly จุดที่ 2 ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนัดอยู่ที่ความสูง 3733 คือ 3,733 เมตรนะคะทุกคนเป็นจุดที่ตรงนี้นะคะเขาจะมีเจดีย์ขาวอ่ะเป็นเจดีย์ขาวที่อยู่กลางหุบเขานะคะทุกคนอันนี้จะเป็นจุดที่ 2 ที่เราจะต้องมาดูนะคะทุกคน 3,733 เมตรไปดูวิวกันว้าว ตรงเนี้ยมันมีทางเดินเป็นแบบทางเดินริมแม่น้ำไปเลยอย่างนี้เลยทุกคนเป็นทางเดินเหมือนคามิโคจิเลยทุกคนสวยไม่ต้องไปยืนถ่ายริมถนนนะทุกคนรถเมล์ มันปั๊มๆอ่ะมันอันตรายด้วยมาถ่ายในที่ที่ควรถ่ายแบบนี้ดีกว่าไม่มีคนด้วยนะ สวย ทุกคนเมื่อกี้นะเจอกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะทุกคนเขาเห็นนัดถือกล้องเขาก็เลยแบบว่าช่วยเขาบอกข้างหลังนัดภูเขานัดเนี่ยนะคะตรงเนี้ยคือเหมือนรูปคนนอนอ้าปากเหมือนเป็น feel พระนอนเหมือนเป็นพระนอนแล้วมีแบบ curve ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบมีพุงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยให้มาแวะ ไหว้ได้ส่วนข้างหลังภูเขาอีกลูกหนึ่งข้างหลังภูเขาลูกนี้ทุกคน มีหน้าเป็นหน้าพระพุทธรูปจริงๆแล้วเหมือนหน้าพระพุทธรูปจริงๆเขาบอกว่าให้มาไหว้สักการะขอพรได้อยากรวยอยากอะไรก็มาขอนะคะนะก็ขอให้คนมาเที่ยวทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ลูกค้าเข้าคนบ้าเที่ยวเยอะๆด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆนะ
เจดีย์ขาว
จุดที่ 3 จุดเช็คอินที่ 3 นะคะทุกคนระดับความสูงคือ 3,358 นะคะทุกคน จุดนี้เนี่ยจะมีความแบบมีทะเลสาบแม่น้ำไหลผ่าน มีความเขียวชอุ่ม สวยเลย สวยเลยทุกคนตรงนี้นะคะวิวดีไปดูจุดเช็คอินที่ 3 กัน สวยมาก สวย ทุกคนตอนนี้นะคะนัทอยู่จุด 3,360 เมตรนะคะทุกคนมันเป็นจุด area ที่สำหรับกินข้าวกินกาแฟ จุดกินข้าวเนี่ยมันจะมี 2 จุดคือจุดที่ต้องไปสุดท้ายเลยกับจุดอันนี้นะคะทุกคนสามารถมากินข้าวตรงนี้ได้เมื่อกี้คือเดี๋ยวนัด เลยล่องแพมาเพราะว่าหิวข้าวก็เลยมากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะย้อนกลับไปจุดล่องแพนะคะไปกินข้าวกลางวันที่4ดรุณีกัน ได้มาแล้วทุกคนสั่งเป็นเบอร์เกอร์ไก่นะครับ ทาดา หน้าตาก็จะอะไรประมาณนี้ทุกคน วิวดีกินอะไรก็อร่อยหมดแหละ โอเคทุกคนนัดกำลังจะพาทุกคนมาล่องเรือนะคะ ไปกันทุกคนไปล่องเรือกันประมาณ90หยวนหรือเปล่าเดี๋ยวนะบอกราคาอีกที90หยวนไปล่องเรือกันค่ะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะจ๊ะ Let's go นะทุกคนใส่ชูชีพให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปล่องแพกัน90หยวนนะจะบอกว่าทุกคน ที่เนี่ยมันเดินรถทางเดียวดังนั้นทุกคนไปเดินพอมาถึงใช่ปะให้ไปจุดสุดท้ายก่อนแล้วไล่มาทีละ step คือเมื่อกี้นัดข้าม step โดยการไปกินข้าวก่อนเราจะย้อนกลับมาล่องแพ ที่จริงมันไม่ได้เว้ยทุกคนแต่ว่านัดก็เลยขอเจ้าหน้าที่ตรงรถบัสว่านัดขอย้อนกลับมาล่องแพได้ไหมเขาก็เลยต้องไปเรียกรถให้เราให้รถจอดแล้วก็รถถึงจะมาจอดตรงล่องแพให้เราจริงๆแล้วถ้าใครจะมาก็คือมาจำเส้นทางเขาอย่ากระโดดนะครับทุกคนไล่ไปทีละจุดๆไปเลยโอเคนี่คือจุดที่4แล้วมั้ง จุดล่องแพไปไปไป ล่องแพครั้งแรก โอ้ยสนุก เฮ้ย <laughs> เออ เลิศเลิศ ช่วยช่วยช่วย หืม ฮะ จะถ่ายได้ยังไงอยู่ลำนี้ฮัลโหล เสร็จแล้วทุกคน ล่องเรือเสร็จแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ราคา 90 หยวน 400 กว่าบาท สนุก ใครมาซีดารุณีนะ แนะนำให้มาล่องแพนะ ถ้าคนที่ไม่กลัวน้ำอะล่องเหอะ สนุก ชอบ ไปะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อ นี้เรามาอยู่ร้านกาแฟ กินด้วยกันก็ได้ เรามาอยู่ร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านว่า 3360 เลยค่ะทุกคน ชีวิตเหนื่อย Let's go น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ดันสั่งน้ำแบบแปลกๆด้วย น้ำแบบผลไม้รวมใส่มิ้นท์ทุกคนว่าอร่อยไหม อีโอ
ไปดูอะไรอยู่
อาอีอา
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอหน้า
หน้าแม่งไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ หน้าไม่โอเลยแล้วอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นมิ้นท์น่ะ นึกว่าเป็นใบมิ้นท์น่ะ มันไม่แย่ แต่มันแบบอาอีอา อีอูอ่ะ อูอีอาอูอีอาอีอาอูอีอาอีอาอีอา
闭目叫醒的快乐。
ตอนนี้นะคะทุกคน ออกจากสี่ดารุณี มุ่งตรงมาปี้ผึ่งโก้นะคะทุกคนนัดมานอนที่ปี้ผึ่งโก้วันนี้ แล้วเราก็มาถึงปี้ผึ่งโก้แล้วนะจ๊ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ ทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะมากินข้าวเย็นกันที่นี่นะคะ คนอาหารมาแล้วไปดูข้าวเย็นกันอยู่แถวโรงแรมเลยน่ารับประทานมากหิวมากค่ะ Very good very good ลงเลยนี่เสิร์ฟเลย ปกติมันไม่เคยตักข้าวให้ใครนะ โอ้โห โดยเฉพาะคนแปลกหน้า โอ้ my god มึง very good very well อ่ะ โอ้โห แย่งอีกคนใหม่โหแย่งกันตัก อีกคนใหม่ตักข้าวให้ my god
วันนี้ถั่วจะพาทุกคนไป room tour ที่ปี้เผิงโก้ เริ่มต้นกันด้วยห้องน้ำนะครับโอ้ มันใหญ่มากเลยครับ แล้วมันก็มีเตียงนอน2เตียงตรงนี้นะครับ
พื้นนะครับ อุ่นมากเลยครับ เป็น Heattech เลยนะครับ
ที่สำคัญนะครับทุกคนมี อีกห้องนึงครับเป็นแบบญี่ปุ่นเสือทาคามิ โอ้โห ห้องใหญ่มากเลยครับทุกคน ถั่วชอบที่นี่มากมากเลย โอ้โห
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบสีดารุณีไหมสีดารุณีนี่บอกเลยว่าแบบใหญ่โตภูเขาสวยแบบสวยจึ้งจริงๆนะชอบมากเลยมีความแบบหูจีน สวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วถ้าใครอยากมาสีดารุณีตามรอยนัดนะคะทุกคนสามารถเช่ารถได้นะคะกับคุณพี่ไทโกนะคะเขาไม่ได้ชื่อไบรอันนะคะคุณพี่ก็ชื่อไทโกบริการดีมากๆเดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะในคอมเมนต์นะคะเป็น WeChat ทักไปคุยกับพี่ไทโกได้เลยนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่สี่ดารุณีนะคะ แล้วคลิปหน้าติดตามเลยนะ ปี้เผิงโก้มันจะโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนพรุ่งนี้นะจะไปปี้เผิงโก้นะคะ อย่าลืมติดตามคนบ้าเที่ยวกันเลยนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันที่ปี้เผิงโก้นะ บ๊ายบาย